มามาน้องเงินเข้าไม่เกลี้ยง เหลือตั้งแปดแปดสิบสองเมตรแน่แล้วนับอยู่
จุ๋ย
เตรียมพร้อม
พร้อม
สามสองหนึ่ง action โอ้โหโคตรเก็บอาการอะ
ดึง
ฟางมันเจ็บ เฮ้ยขวดน้ำหกนะฟาง เฮ้ยไม่เล่น ขวดน้ำจ๋าช่วยหนูด้วยเฮ้ยเดี๋ยวขวดน้ำหกนะน้ำหก น้ำหกน้ำหกน้ำหก อืมมาเฮ้ย
โอเคโอเคจบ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 
เอาขวดน้ำมายังกินน้ำไม่เสร็จ
น้องฟางยังไม่ได้กินเลย
น่ะ
มาน้องขวดน้ำไม่เอาไหม
ทำอะไรอะลูก เออจะไม่ให้คนอื่นเขากินเลยเหรอ
แล้วพี่บอลกินอยู่อ่ะ
แก้วตัวเองยังไม่หมดเลย
มันหมดแล้วอ่ะฟางอย่ามา
หมดแล้วก็รอคิวหน่อยดิ
รอคิวอะไรฟางนั่นแหละพี่เฟิร์นต้องพูดคำนั้นมากกว่ามั้งรอคิวหน่อยดีเนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อยดู
มารยาทศาสตร์
ดูผลลัพธ์นะ เป็นไงบ้าง